สวัสดีตอนสายๆหน่อยนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูเห็ดกันนะครับ ซึ่ง ซึ่งอีกแล้วนะฮะ ตรงบริเวณที่ เห็ดโคนขึ้นนะครับ ผมก็เก็บมา สามวันแล้วนะฮะ แต่วันนี้เราจะไปดูซ้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าจะยังมีเกิดอยู่หรือเปล่านะครับ เห็ดโคนนะฮะ มันจะมีหลายแบบหลายชนิดมากเลยนะครับ ถ้า สำหรับคนในเมืองเนาะอาจจะไม่รู้จักว่าเห็ดโคนมันมี อย่างเดียวหรือเปล่านะครับ เห็ดโคนมันมีหลายแบบมากนะฮะ เช่นเห็ดโคนหัวเหลืองนะครับ เห็ดโคนหัวดำ เห็ดโคนข้าวตอกนะครับ ตรงจุดที่เห็ดขึ้นบ่อยๆบริเวณนี้นะครับ จะเป็นเห็ดโคนที่เรียกว่าเห็ดโคนหัวเหลืองนะครับ จะชอบเกิดบริเวณที่มีจอมปลวกนะครับ ก็จะดอกใหญ่หน่อยนะฮะ แล้วก็เนื้อจะแน่น กว่าเห็ดโคนหัวดำนะครับ แต่ข้อเสียของเห็ดโคนหัวเหลืองก็คือ อ่ามันจะมียางหน่อยครับ เวลาเวลาที่ เราเอาไปแกงหรือว่าทำความสะอาดเนี่ย เขาจะมีเมือกอยู่นิดนึงนะครับ ตรงนี้ไม่มีแล้วนะครับ จะเห็นว่าหญ้ารกมากนะครับ ผมเนี่ย มีปัญหาในการกำจัดหญ้าพอสมควรเลยนะครับ เพราะว่าหญ้าพอหญ้ารกอะมันก็จะมีพวกหญ้าที่เป็นเครือเถาอะครับ มาพัน ที่ หญ้าตัวอื่นๆเนาะ พอเวลาเราปลูกพืช มันก็จะเกิดปัญหาในการที่จะ หญ้าที่เป็นเครือเถาอะครับ พวกเป็นกลุ่มพวกหญ้าที่เป็นไม้เลื้อยอะฮะ มันก็จะมาพัน ตัวพืชที่เราปลูกนะครับ ก็ทำให้พืชไม่โตนะครับ พยายามมองอยู่นะครับ ตามพื้นก็ไม่มีละ ตรงนี้นะครับ เรามาเก็บเห็ดทุกปีนะครับ แต่ว่าที่เป็นเห็ดโคนแบบนี้ครับ เห็ดโคนหัวเหลืองเนี่ย เพิ่งจะเห็นปีนี้นะครับ ปีก่อน แถบนี้ครับ จะเป็นเห็ดโคนหัวดำนะครับ ก็คือเป็นเห็ดโคนที่ดอกเล็กกว่านะครับ จะไม่แน่นเท่าเห็ดโคนหัวเหลืองนะฮะ แต่ว่าจะมีเมือกน้อยกว่า ก็จะกินอร่อยกว่านะครับ แล้วดอกไม่ใหญ่เท่าเนาะ แต่ว่า จะเกิดไม่ใช่ช่วงเวลานี้ครับ จะเกิดช่วงประมาณ กันยา ที่ฝนตกชุกๆหน่อยนะครับ ผมก็เลยไม่ได้มาดูนะฮะ ไปดูแต่จุดที่เคยมีเห็ดโคนหัวดำขึ้นนะครับ พอมาดูตรงโซนนี้ก็คือมีเห็ดเกิดเต็มเลยนะฮะ นี่ครับ ก็จะยังมีเห็ดอยู่หน่อยหนึ่งนี่ฮะ แต่ว่าโรยไปแล้วนะครับ นี่ครับ มีอยู่หน่อยหนึ่งนะฮะ ที่อยู่ในจอมปลวก เห็นไหมฮะ นี่นี่ครับนี่ คือฝนที่นี่นะครับ ปีนี้เนี่ยฝนตกนะครับ แต่ว่าฝนตกไม่แรงนะครับ เป็นฝนตกที่ตกทุกวันแต่ตกแค่ปลอยๆ พอตกปลอยๆเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือดินมันไม่ชุ่มชื้นพอครับ ดินมันมีความแข็งนะครับ แล้วเวลาเห็ดโคนขึ้นนะครับ เขาก็จะดัน ดัน ดันดินปลวก เพราะเขาอยู่ในจอมปลวกใช่ไหมครับ เขาก็ดัน ดันจอมปลวกขึ้นมาไม่ได้ฮะ พอดันจอมปลวกขึ้นมาไม่ได้ ดันดินที่เป็นดินเหนียวที่มันแน่นและก็แข็งมากๆเนี่ยขึ้นมาไม่ได้ครับ มันก็ทำให้เด็ดเห็ด เห็ดเนี่ยฮะ ก็จะโรยหรือว่าเน่าก่อนนะครับ เดี๋ยวพักจากจุดนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวลองไปดูอีกจุดหนึ่งว่าจะมีเห็ดขึ้นหรือเปล่านะครับ แต่ว่าผมไปดูมาหลายรอบแล้วไม่เจอนะครับ คาดว่าน่าจะไม่มี แต่ว่าไหนๆก็มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันนี่เป็นฝรั่งขี้นกนะครับ สีชมพูนะครับ สุกร่วงเต็มเลยนะฮะ ก็เราไปจะไปดูเห็ดโคนอีกจุดหนึ่งนะครับ จุดนี้ก็เป็นจุดที่มีเห็ดโคนขึ้นทุกปีนะครับ ส่วนอันนี้เป็นแปลงนานะครับ ที่บริเวณจอมปลวกเห็นไหมฮะ จะมีจอมปลวกที่มีกลุ่มหญ้าเขียวๆอยู่ตรงนั้นนะครับก็มีเห็ดโคนขึ้นทุกปีเหมือนกัน แต่ว่าไม่มีใครไปเก็บมาหลายปีละ ตรงนั้นเห็ดจะขึ้นเยอะมากนะครับ ผมก็ไม่เข้าไปเพราะว่ามันรกมากครับ พอรกมากเนี่ย สู้มดไม่ไหวนะครับ แค่เราเข้าไปเฉียดนะฮะ มดก็รุมกัดทั้งตัวแล้วนะครับ ถึงจุดเกิดเหตุแล้วนะครับ จะเห็นว่ารกมากเลยนะฮะ ตรงนี้ก็มดดุเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามดไม่เยอะเท่า อีกจุดหนึ่ง ตอนนี้กำลังมองหา ว่าจะมีเห็ดไหมนะครับ ไม่มีเห็ดโคนดอกใหญ่ๆเลยนะฮะ มีแต่เห็ดดอก แหวกดูตามต้นไม้ด้วยนะฮะ ไม่มีเห็ดโคนนะ อืม ใช่ ตรงนี้นะฮะทุกปีก็จะมีเห็ดโคนขึ้นนะครับ แต่ว่าปีนี้ไม่มีนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าจอมปลวก ล้างไปไงครับ นี่ไม่ใช่เห็ดโคนนะครับ ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะจอมปลวกล้างไปแล้วนะครับ เพราะเห็ดโคนเนี่ยเขาจะเป็น เชื้อราเนาะ ที่เขาอาศัย ที่เขาอยู่ร่วมกับปมรากอยู่ร่วมกับจอมปลวกนะครับ เขาจะอาศัยอยู่ในจาวปลวกนะฮะ นี้ตัวจาวปลวกตัวจอมปลวกเนี่ยอาจจะ ล้างไปฮะพอไม่มีจอมปลวกแล้วเนี่ยเห็ดโคนก็ไม่ขึ้นนะครับ แต่จริงๆแล้วจอมปลวกก็มี หลายแบบนะครับ อย่างเห็ดโคนหัวเหลืองเนี่ยก็จะ ขึ้นในจอมปลวกที่ เป็นดินเหนียวแน่นๆเป็นจอมปลวกที่ ที่พูนขึ้นมาใหญ่ๆครับ ส่วนพวก เห็ดโคนที่เป็นเห็ดโคนหัวดำเห็ดโคนป่าเนี่ยครับ เขาก็จะขึ้นเขาก็จะอยู่ในในปลวกเหมือนกันอาศัยจอมปลวกเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้จอมเป็นจอมปลวกใหญ่ๆเพราะในดินเนี่ยมันจะมีปลวกที่ อ่า เป็นทำยังไงนะไม่ใช่เป็นโผไม่ใช่เป็นจอมปลวกเป็นเป็นเป็นนูนๆขึ้นมานะครับ เป็นเป็นก้อนปลวกเล็กๆอยู่ตามดินนะครับอยู่ทั่วไปเยอะแยะไปหมดเลยซึ่งเห็ดโคนหัวดำก็จะอยู่ในปลวกแบบนั้นนะครับ ก็เลยจะเห็นว่ามีเห็ดโคนขึ้นในบริเวณที่เป็นพื้นที่ราบๆนะครับ ตรงนี้ไม่มี นะครับดูทุ่งนากันไปก่อน ตรงนั้นก็มีเห็ดโคนเหมือนกันนะฮะแต่ว่าผมจะไม่ไปดูเดี๋ยวผมจะไปดูอีกจุดหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวพักคลิปเดี๋ยวพักคลิปไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวไปดูอีกจุดหนึ่ง ตอนนี้ก็จะมาถึงอีกจุดหนึ่งนะครับที่มีเห็ดโคนขึ้นเหมือนกันนะครับ ตรงจุดนี้นี่ ผมเพิ่งเห็นนะ นะครับเพิ่งเห็นว่ามีเห็ดโคนขึ้นนะครับเมื่อก่อนนี้ ยังไม่เห็นนะครับ <laughs> อาจจะเป็นเพราะว่าไม่ได้มาดูก็ได้นะครับ ความจริงในบริเวณจุดจุดหนึ่งที่มีเห็ดเกิดนะครับ เขาก็จะไม่ได้เกิดซ้ำกันทุกปีเนาะแต่ว่าเขาจะเกิดจุด เดียวกันได้ตลอดนั่นแหละแต่ว่าอาจจะเว้นปีไปอาจจะเกิดทุกปีก็ได้ถ้า สภาพแวดล้อม สมบูรณ์พอนะครับ แต่ว่าถ้าสภาพแวดล้อม องค์ประกอบทั้งหมดไม่ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับเขาก็อาจจะ เว้นปีเกิดก็ได้นะครับ ตรงจุดนี้นะครับก็จะมีเกิดขึ้นตลอดเหมือนกัน ซึ่งตอนนี้ไม่มีแล้วนะฮะ <laughs> ไม่มีแล้ว เดี๋ยวจะลองแบบดูอีกจอมปลวกหนึ่ง ตรงนี้ก็มีจอมปลวกใหญ่เหมือนกันนะฮะ แต่ว่าไม่มีเห็ดนะครับ ซึ่งตัว พื้นที่ก็ น่าจะมี แต่ไม่มี ในพื้นที่นะครับจะมีจอมปลวกค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่า เราไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้านะครับ แล้วก็พอไม่มีสารเคมีเนี่ย ในยาฆ่าหญ้าน้อยนะครับ กับยา ฆ่าแมลงไม่ได้ใช้นะครับ ก็จะมีปลวก เยอะมากนะครับ แต่ว่าต้องยอมรับความเป็นจริงว่ามันก็จะรกนะครับ ไม่ใช่รกธรรมดารกมากด้วยนะฮะ แล้วก็ อย่างผมขยับพื้นที่ไว้เยอะมันก็ เกินกำลังที่ คนคนเดียวจะจัดการไหวเนาะ อาจจะประกอบด้วยเครื่องไม้เครื่องมือด้วยแหละนะครับ พอคนเดียวจัดการไม่ไหวมันก็จะรกหน่อยแบบนี้นี่แหละ ความจริงก็อยากที่จะใช้ยาฆ่าหญ้านะ <laughs> แต่ว่า พอมาเห็นเห็ด เห็นพวกกลุ่มเชื้อราครับ มันก็ทำให้ ตัดใจไม่ลง <laughs> ที่ว่าอยากจะใช้เนี่ยเพราะว่า มันเกินกำลังที่คนคนเดียวจะดูแลไหวครับ แต่ว่าไม่ใช้นะครับ ก็คือตัดสินใจแล้วว่าไม่ใช้ก็จะปล่อยรกๆไปอย่างนี้แหละนะครับ เนื่องจากว่า มันเราทำสภาพสภาพแวดล้อมเนาะ ระบบนิเวศในแปลงมันค่อนข้างดีแล้วครับ ถ้า เรามาใช้มันก็จะทำให้ระบบนิเวศในแปลงมันค่อน มันเสียไปนะครับ ตรงจุดนี้จะเป็นร่องน้ำนะครับ รอบร่องน้ำรอบแปลงทางด้านทิศตะวันออกนะครับ ก็ เดี๋ยวจะต้องมาเคลียร์ในเรื่องของความสะอาดทั้งหมดนะครับ เพราะว่า ปีนี้จะเป็นปีแรกที่จะเทสระบบเรื่องของการเลี้ยงปลาในนาข้าวนะครับ ว่ามันจะประสบความสำเร็จไหมจะเป็นไปได้ไหมนะครับ แต่ว่า เลี้ยงปลาในนาข้าวแบบแบบแบบจริงๆเนาะจัดการเรื่องระบบมันจริงๆอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราไม่เคลียร์หญ้าออกครับ มันก็จะทำให้การดูแลทั้งหมดครับ ยากนะครับ แล้วก็ มีปัญหาในการดูแลนะครับ การทำอะไรเนาะตอนคิดมันง่ายหมดนะครับ เพราะว่าคิดนะฮะ แต่ว่าลงมือทำจริงๆเนี่ยไม่ง่ายเลย เดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ไปแล้วฮะ บ๊ายบายครับ